ม แล้วทำไมป๊าป๊ายังไม่ตื่นเนี่ย
ว่าป๊าป๊า ให้พี่พี่ดูดูก่อนค่ะ
อืม เฮ้ยโทรศัพท์แม่อยู่ไหน
เออเออเดี๋ยวเลย
อืมนี่
โอ้โอ้โอ้
อะไรนะ
ฮะโอ้
คิดต้องมีแต่ไม่คิดว่าจะมีใช่ไหมคะ
เรากลับมาที่เดิม
คือ
ฮะโอ้
ก่อนหน้านั้นน่ะเขาถ่ายชายิวไปแล้วเราก็แบบว่าเออไม่น่ามีอะไรแล้วอะ
ฮับ มามิ ฮับ
วิ่งรอบคลินิก
อะไรลูก
นี่เอง
ฮบโบเล็
ถ้าเราวิ่งไปอีกทางก็จะเจอกัน
แล้วยาดมมาใส่ในขนมจีนอะ คิดดูว่า ใครจะไปคิด
ว่าแล้วเชียว
อันนี้ยังอยู่ถูกไหมคะ
ค่ะ บ้านสวยมากขอบคุณค่ะ
กบ กบค่ะ
ยูจินเปิดเทอมวันที่สามเอ้ยยี่สิบเอ็ดค่ะ พี่พี่จังคิดถึงยูจินแน่เลยเวลายูจินไปโรงเรียนอ่ะ
เป็นอะไรไปอ่ะ
นี้
อืม
หนูไปโรงเรียนกับหนูพี่ก็จะให้อยู่
พี่ก็ทำไมนะลูก
โอ้เพราะงั้นคุณถึงวิ่งไปทั่วคลินิก
อืม พอยูไปโรงเรียนแล้วแม่ก็มาเลี้ยงเบบีรอที่บ้านนะ พอยูเลิกเรียนยูก็โทรมาหาแม่กับนาฬิกาเลยนะแล้วแม่ก็ไปรับ
มาเถอะเข้าไปก่อนที่มันจะแย่ลงนะ
เดี๋ยวนะ
มาไม่มีใครอยากกินได้ไหมคะ
กินด้วยกันค่ะพอหมดแล้วก็เอาใหม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องห่วงหมอฟันไม่น่ากลัวหรอก
มันเยอะ ใช่ไหมคะ
อืม
สวัสดีผมหมอแฮมสเตอร์
เข้ามาแล้วหัวใจให้หน่อยแสนใจเร็ว
อืม
ถือว่าช่วยนาราโอ้ยสนุกค่ะไม่คิดอะไรเลย happy ด้วยซ้ำที่น้องมาถ่ายด้วย
ไม่ยอมแปรงฟัน
เพราะว่าแค่น้องมาวันเกิดก็ดีใจแล้วค่ะ
นั่นทำให้ แน่ ไม่นะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วงผมช่วยคุณได้
น้องน่ารักมากค่ะ ให้ทายว่ายิวตื่นแล้วยัง
เอาล่ะการรักษาเสร็จสิ้น โอ้
ไม่ใจเตื้นที่
ไม่เจ็บอีกแล้ว
โมเอ็น
รับแค่เครื่องว่ะ
นี่ ดูฟันของคุณสิ เอ๋ ว้าว
ไม่รู้ใครหนักกว่าใครผู้ใหญ่บ้านกับยิวกับพี่ดิว
หายหมดแล้ว
บูม
ขอบคุณคุณหมอแฮมสเตอร์
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
โยโฮ ดูฟันของฉันสิ
อืม
คุณสิงโตยังกลัวอยู่ไหมล่ะ ไม่อีกแล้ว
ปล่อยยูจินผมหน้ามาน่ารักไหนดูสิลูก
ไปฉันก็กลัวสุขภาพเป็นประจำ
พี่ดูสิ
โอ้
อ๋อ
ฉันเจ็บเพราะสิ่งนี้โดยเปล่าประโยชน์
ยูจินชอบวันเกิดหมามีไหม
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ หมอฟันช่วยให้เรามีฟันที่แข็งแรง
มอสเฮกำลังขึ้นเครื่องค่ะเดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้เราซึ่งมันบินไปไหนไม่รู้ตอนเช้ามันก็บินรอบมาแล้ว
และรักษา หากว่าปวดฟัน
พรุ่งนี้นางก็บินกลับมา
เราต้องรีบไปพบหมอฟันทันที
ไม่เก็บไม่มาหรอคะไม่เก็บมาก่อนแล้วค่ะ
มิเช่นนั้น
ไม่เก็บมาล่วงหน้าแล้วสองวัน
มันอาจจะแย่ โปรดจำให้ขึ้นใจเลย
ครับโมและ
ตั้งแต่ดูลูกคนดังยูจีนพูดค่ะทุกคำ <laughs> แล้วแต่บ้านค่ะบางทีเด็กไม่ได้พูดก็ไม่ได้แปลว่าอ่าเขาเลี้ยงไม่ดีนะคะทุกคนมันแล้วแต่บ้านแต่ส่วนตัวเจนนี่เรามีความชอบเป็นพิเศษ
แม่ของแม่
เห็นไหมบางทีก็ไม่ได้พูด แต่เจนนี่ชอบ
แม่ค่ะแม่
ค่ะ
จะไม่ร้อนไปหน่อยเหรอจ๊ะ อยากจะได้ไอศครีมจังเลยค่ะ
นายอำเภอลาบราดอร์พูดเพราะนะคะ
ไอศครีมมันหมุนหมุน
ใครทำเค้กหล่น
หมุนไป
ตัวเล็ก น้องเปียกหมดแล้วลูก
เออเปียกหมดเลยลูก ส้มเจนดื่มตอนไหนดีที่สุดตอน ระหว่างมื้อระหว่างวันหรือว่าตอนอากาศร้อนๆตอนกลางวันนะคะ ถ้าก่อนอาหารก็สามสิบนาทีถ้าหลังอาหารก็สามสิบนาที จะดีมาก วันนี้ไปไหนไหม มีแต่คนบอกว่าให้พี่อยู่บ้านเฉยๆนั่งเฉยๆรอคลอด พี่ก็อดทนอยู่เนี่ยพี่อยากไปข้างนอก
ไอศกรีมไฮโลของอร่อย ไป ตลอดทาง
แต่ว่ามันใกล้คลอดแล้ว
ไอศครีมเสียงแตรดัง
ส้มเจนกินแล้วสดชื่นขอบคุณปวดหลังไหม หูเมื่อคืนบนที่นอนอ่ะพี่ไม่เคยปวดเท่านั้นมาก่อนเลย ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำคือต้องประคองเลยอ่ะช่วงล่างเหมือนแบบชาไปหมดเลย
ฉันวิ่งเดินฉันแม่ช่วยบ้าง
ช่วงล่างคือแบบเหมือนไม่รู้สึกแล้วอ่ะ แล้วปวดอย่างแรง อยากดูแม่เจนช็อปเสื้อผ้าให้น้องรอเลยจ้ะ คลอดปุ๊บก็เจอกันให้แผลผ่าตัดดีขึ้นก็เจอเลย
ให้แผลแตก
อุ้ยขอบคุณแก้ม ยน้องยูจินค่ะมาให้คุณแม่เช็ดปากก่อนค่ะมีเค้กติดอยู่ค่ะเดี๋ยวมดกัดปากค่ะ ไหนคะ ไหนคะลูกหันหน้ามา แต่น้องน้องกินน้ำหรือยังลูกเดี๋ยวสะอึกนะ
มีแล้ว
ไหนพี่ๆดูแก้วสิ
ที่
อืม อยากเห็นน้องของยูจินและอยากเห็นเหมือนกันดิ้นมุคุณดิ้นแบบ
ไอ้ไหมคะเลือกใบเครื่องบินอันไหน
ตั๋วเครื่องบินเหรอคะ
ตัวเครื่องบิน
สีนี้
ไทย แม่
เท่าไหร่คะ
สองร้อยสิบบาทค่ะ
สองร้อยสิบบาท ราคาเดียวกันหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวให้เลือก
อันนี้ค่ะ
ใช่แล้ว ไปเลย
อ่านี่ค่ะ
บัวผิวมาก
ท้องสองแพ้บ้างไหมแพ้ตอนสี่เดือนค่ะตอนนี้ไม่แพ้แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือบวมมากแล้วก็อ้วนมากแล้วก็โพงมากทุกคน
สี่ห้า มีอยู่ห้าคนบนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่า
แต่ก็อดทน
กลิ้งหมุนไปกลิ้งหมุนไป พวกคนหนึ่งกลิ้งหมุนและมีคนหนึ่งร่วง
น้องเต้นแน่นอนน่าจะสนุกกับพวกลุงลุงป้าป้า
ไม่เต็มไปบอก
แต่นี่ปีต่อไปอ่ะเจนนี่น่าจะ
หัว
จัดวันเกิด เป็นวันของวันเกิดลูกทีเดียวดีกว่า
ไปกลิ้งหมุนไป
เพราะว่าวันเกิดเจนนี่กับเบบีในท้องคือใกล้กัน
ร่วง
วันนี้เรื่องเอาตัวไหน
ตัวสีแดงค่ะ
ตัวสีแดงแม่ไปเล
พูดเพราะ
ย เอาตัวแม่ ถ้าเราเราเราเอาไปอ่ะเอาไปเลย
น้องไหนปากน้องเป็นอะไรอ่ะ
กลิ้งหมุนไป
มันเหมือนเป็นแผลเลยอ่ะ
พวกคนหนึ่งกลิ้งหมุนและมีคนหนึ่งร่วง
ไอ้เนี่ยเลือกเลยชิม
น้องกินน้ำให้แม่อีกนิดได้ไหม
ได้ น้องชีไปน้องไป
สองอยู่สองคนบนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่า
ไม่ มาเอาไป
อยากดูคลิปแกะของขวัญพี่แกะได้เมื่อกี้แป๊บหนึ่งได้สิบชิ้นละ
เย้เย้เย้
แล้วก็ขอพักแป๊บหนึ่งก็มาไลฟ์สดก่อน มาพูดคุยเม้ามอยก่อนเรื่องเมื่อวาน มาแลกเรื่องอะไรกว่าก่อน
มีหนึ่งคนอยู่บนเตียงและเจ้าตัวเล็กพูดว่า
บำรุงอะไรก่อนท้องหลายอย่างมาก
รักไม่สวัสดิ์รัก
ส้มเจนให้นมน้องกินได้แต่คนท้องไม่แนะนำอุ้ยจะแสนใจแล้วนาราทำคอนเทนต์สนุกใช่ ส้มจีน ยิวยังไม่ตื่นจ้า
คุณ
แล้วสภาพพี่ดิวผู้ใหญ่บ้านสภาพยิวที่เจนนี่ไปดูโพสต์อะโอ้โหแต่ละคน เออ ตัวเล็กมีความสุขมากแน่เมื่อคืนดิ้นแรง <laughs> ปลุกล้างจานค่ะ รับมิตรภาพโอ้แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านอ่ะคือแบบบินมาจากขอนแก่นเลยอ่ะเราแบบซึ้งใจจัง พี่ดิวก็ปุ๊บปั๊บก็เตรียมซื้อของรับขวัญหลานเป็น เป็นทองแท้อ่ะเป็นแบบกำไรเท้าอ่ะ แล้วของขวัญที่เจนนี่ได้มาข้างหลังนั้นคือแบบโอ้โห มันเยอะมากทุกคนแล้วแบบแบบ มีแต่ของแบบ โอ้โห ของดี
เลือกเลือกหลังหูแต่ว่าการ์ดขึ้นเครื่องเครื่องบินอีกอันหนึ่ง อันไหน
พูดไม่พอ
อันไหนคะ
อืมเป็นต่างหูค่ะ
หนูเอาไป
ขอบคุณค่ะ
ขึ้นตั๋วเครื่องบินได้
โอเคค่ะ ยูจินดูโตมาก ใจหนึ่งก็ดีใจที่ลูกแบบเติบโตแบบอะไรเงี้ยแต่ใจหนึ่งก็
บ้านมือก่อน
ไม่อยากให้เขาโตเลย อยากให้เขาแบบว่าน่ารักตัวเล็กๆอ้อนๆตลอด แต่เขาก็ต้องเติบโตไปตามวัย ขอบคุณออย เป็นทั้งแม่ทั้งเพื่อนกันเลย ใช่ มียูจินก็เหมือนมีเพื่อนค่ะ ยูจินเป็นไหนมาให้พี่ๆดูเร็ว มาพี่ๆดูเร็วว่า อันนี้นะดิวให้น้องเบบีในท้อง นี่ ว้าว ให้เบบีใส่ที่ข้อเท้า
มันคืออะไรอ่ะ
เออ มันคือข้อเท้าตรงนี้ค่ะ ให้เบบีใส่ตอนคลอดออกมา
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็ใส่เฉยๆเหมือนที่ยูยูเคยใส่ที่มือไงคะ
อ๋อตอนนี้ไม่ใช่บีเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใส่ตอนนี้ก็ใส่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ มือยูโตแล้วค่ะ อันนี้เป็นไซส์ของเบบีค่ะ
ช่วยมา ใครซื้อให้อ่ะ
ไหน นาดิวค่ะ
อืม
นาดิวเมื่อคืนอ่ะ
เขาเขาเขาทำอะไรอ่ะ
เขาซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดมามีเพื่อให้เบบีใส่
มันได้ใส่ได้ดู
ว้าว แล้วก็ยูจินก็ได้ของขวัญเยอะเลยเหมือนกันเมื่อคืนเขาซื้อการ์ตูนมาให้ยูจินเยอะเลย เห็นไหมคะ
ไม่แบบนี้คนนี้ก็ใส่ได้นะเนี่ย
ไหน
เนี่ยดูนะ
ระวังหายนะลูก
เอา
เอาของขวัญโดนอีกแล้ว แม่รู้สึกเหนื่อยง่ายไหม พี่ไม่ได้เหนื่อยมากหรอก แต่ว่าพี่ เขาเรียกว่า ปวด
ไป โน่
ท้องนี้พี่ปวดเยอะมาก ปวดช่วงล่าง ปวด กระดูกอุ้งเชิงกราน ปวด เขาเรียกว่า มดลูกอะไรเงี้ยก็แบบว่า บีบตัวเยอะ ลิลลี่บินกลับเมื่อตอนสิบเอ็ดโมงค่ะเดี๋ยวมาใหม่ตอนเจนนี่คลอดน้อง น้องยูจินตัวสูงแล้วใช่ ไหนยูจินมาดูสิคะตัวสูงแค่ไหน
มันมีคันใส่มือได้ด้วยนะ
มาใส่ตรงนี้ลูกเดี๋ยวมันหาย <laughs> กี่เดือนแล้วคะ อีก อีกห้าวันเจ็ดวันก็คลอดแล้วค่ะ แม่เกดมาก่อนหน้าแล้วค่ะพี่พี่จ๋าแม่เกดมาสองวันติดแล้วแล้วก็เมื่อวานไม่ได้มาอืม ค่ะ
ครึ่ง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  ครึ่งครึ่ง
น้องบอลติดคอนเสิร์ตค่ะถ้าไม่ติดคอนเสิร์ตมาแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวบอลจะมาช่วงสิ้นเดือน ลิลลี่จะมาก่อนแล้วก็บอลจะตามมา ผู้หญิงหรือผู้ชายคะผู้หญิงค่ะเบบีเป็นผู้หญิง
ว้าว แม่อยู่อยู่อยู่หลังนี้
ไหน
นี่ไง
ยูอยากให้มันหายนะคะลูก
ได้ค่ะแม่เอาไป
ไหน ขอบคุณค่ะไหน ผ่าคลอดค่ะใช่ ท้องธรรมชาติค่ะใช่ท้องธรรมชาติ
อยู่แค่อยู่ตรงนี้
แล้วหนูทำอะไรอ่ะลูก
แล้วอยู่ก็ อยู่ก็เป็นนักบินอวกาศบินได้แล้ว
ข่าวดีอะไรของลิลลี่ไม่มีค่ะแกล้งกันเฉยๆ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากขอบคุณค่ะยูจินต้องได้เจอกับโมเน่นะแม่ใช่ชวนพี่เมย์ไปแล้วแต่ว่าพี่เมย์ไปต่างจังหวัดอ้าวยูยูไปไหนอะ ยูยู ยูยู โอ้ย ตกใจหมดพี่ๆก็ไม่เห็นยูยู นี่เอ้า ยูยู โอ้ย
ไอ้จะนั่งยังไง
แล้วหนูขึ้นไปให้แม่ออนนี้ลงไหมคะ
ไม่ต้องเอาลงแบบตาบุง
โอเค โมเน่พูดเก่งมากจริงน่ารักมาก เข้าบ้านใหม่ยังคะเข้ามาเดือนกว่าแล้วค่ะ หน้าใสมาก
พูดกันไป
ยูยูเปิดเทอมเดือนสิงหาค่ะ
อือ
ยี่สิบกว่า
ใส่ไว้ในนี้จ้ะ
น้องน่ารักขอบคุณนะ
ใส่
นาราพูดเก่งไหมแม่พูดเก่งมาก พี่ยูตื่นหรือยังยัง
เป็นแบบแม่
นี่ได้ลิปเป็นของขวัญด้วยท้าเพิ่มหน่อย ยูยูก็ผ่าใช่ค่ะถ้าท้องแรกผ่าท้องสองก็ต้องผ่า เอาสองแสนหัวใจแล้วสองแสนหัวใจให้พี่เจนหน่อยเดี๋ยวพี่ลดราคาของให้ เอาส้มไหมวันนี้
ไป ไป
พี่นกปีนี้ไม่ได้มาค่ะ เพราะว่าพี่นกกับเจนนี่อ่ะ พี่สาวยิวกับเจนนี่เกิดวันเดียวกันคือสิบแปดกรกฎาคมแล้วเราอ่ะ
ข้าวมัน
เลี้ยงด้วยกันบ่อยมาก แต่ว่าปีนี้ ก็แยกกัน เดี๋ยวค่อยไปฉลองย้อนหลังจ้า
แม่คะ ให้ของขวัญแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก ตัวอะไรคะเนี่ย
มันเป็นมือค่ะ
อืม เอเอ เอเอ
บัตตี
ป้าน้อยไม่ได้อยู่กับเจนนี่แล้วค่ะ
ไปเอาข้างในมา
อ๋อเหรอ เอาพี่เมย์ไหม เอา teacher ไหนไหม
มา แต่ก็หลงตึง
โอ้ย พี่พี่บอกว่ายูจินตัวสูงเหรอ ตัวสูงแบบนี้เดินแบบได้นะไหนลองเดินแบบสิ โอ้โห โอ้โห ทางนี้ลูก โอ้โห พบกับน้องยูจินกับการเดินแบบแฟชั่นโชว์ เริ่ม
ให้มือของเธอ
ทำเลิศด้วย เลิศทำไง เอ้ย เลิศจึ้ง อ่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
แม่คะแต่อยู่เรื่องบ้านเองนะ แต่ช่างบ้านเองเลย หนูสั่งว่าเสร็จแล้วแม่
โอเคค่ะ
มันมีค่ะมันมีมันมีบอกพี่พี่ นั่งดูกินที่บ้านช่างบ้านเองมาหานั่งดูกินกันค่ะ
โอเคมาพร้อม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเด็กน้อยสร้างบ้านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเด็กน้อยที่ชื่อว่าน้องยูจิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าว น้องยูจินได้ข่าวว่าช่วงนี้สร้างบ้านเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาเงินมาจากไหนคะ
เอาเงินมาจากทำงานเอง
ทำงานเองด้วย ไม่ทราบว่าน้องยูจินทำงานอะไรคะเนี่ย
ทำงาน เรียกว่าโม่เป่าค่ะ
อะ
เรียกโม่เป่า
หืม
เรียกโม่เป่า
คืออะไรคะ
เรียกโม่เป่าก็คือทำงานค่ะ
อ๋อ แล้วน้องยูจินคิดว่าพี่ๆที่ไม่มีเงินควรทำยังไงดีคะ
เออสร้างบ้านก่อนไปเลยค่ะ
สร้างยังไงอะคะ
ช่างแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วน้องยูจินสามารถสร้างให้พี่ๆด้วยได้ไหมคะ
เออพี่พี่ก็ช่างเองค่ะ
ทำไมคะ
แต่เดี๋ยวขอนี้ค่าค่าบ้านก่อนนะคะ
อ๋อขอบคุณรายการที่ เอ้ย ขอบคุณน้องยูจินที่มารายการของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่อยากอะไรอีกอ่ะ
โอเค งั้นต่อไปเป็นรายการอื่นนะ โอเคไหม
แม่
คุณผู้ชมคะ วันนี้เรามาอยู่กันกับรายการเด็กน้อยร้องเพลงนะคะ และวันนี้ค่ะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเป็นศิลปินยูจินได้หมดถ้าสดชื่น สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้องยูจินค่ะ
ยูจินได้หมดอะไรนะคะ
ที่อยากเช่นค่ะขออนุญาตไปร้องเพลงก่อนนะคะ
รอ ขออนุญาตไปร้องเพลงตรงนั้นได้ค่ะ อ่ะ ไหนลองร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิคะ เต้นได้ไหมคะ เดี๋ยวเปิดเพลงให้แล้วขออนุญาตให้น้องยูจินเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ คุณผู้ชมคะ เด็กน้อยคนนี้เขาสามารถเต้นเพลงแบบ อื้อหือ สนุกมากเลย คุณผู้ชมอยากเห็นกันไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นเรามาเริ่มกันเลย เอาเลยลูก เอาแบบนาลี่เลย